สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
เฮ
แฮ
มา
มาด
ดู
ู
โอเคนะคะ อันนี้ก็
จริง
ไม่ได้ดูนานแล้วเนาะกับวงนี้
มาก
เออมาสักพักหนึ่งแล้วล่าสุดเนี่ยทางน้องๆ ATLAS นะคะเขาก็มี เอ็ม วี ออกมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วในชื่อเพลงที่ชื่อว่าแกล้งลืมวงเล็บภาษาอังกฤษนะว่า
อืม
boy boyfriend
แกล้งลืม
อืม
boyfriend
แกล้งลืมกับ boyfriend ซึ่งเพลงนี้เนาะเขาก็ได้ พี่นีโน่มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้
เออ ต้องแบบเออเอออย่างนี้แน่เลยใช่
แต่เห็นหน้าปกนี้ก็สีสันก็น่าดูเลยนะแต่ละคนอ่ะ
แต่ไม่เหมือนไม่เหมือนฮิปฮอปไม่เหมือนอะไรเนาะน่าจะแบบเพลงแบบสดใส
จริงนะ
จริง
อะไรอย่างนี้หรอเพลงแบบแนวเขาอะเนาะแนวแดนซ์
จริงน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อาจจะ
อะไรเงี้ย
อืมแนวแนวของ ATLAS อ่ะ
มาเป็นไทยเดิมนี่งงนะ
จริง
หนึ่งสองสามค่ะเริ่ม เอ้ย
เอ้ย
อืม
เฮ้ย
เดียว
ดนตรี
อ่ะฮะ
เหมือนกีฬาสีอะนะ
อ่ะ ชุดแอโรบิกว่ะ
อู้
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
น้องภูมิ มึงเต้นไม่ได้เลยอะน้องยังคอนคอนเซปต์เดิมเลยอะ
เออ
You be your friend.
น้องแพทป้า
Yes you can ค่ะ เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโฟอีปะไม่ใช่
ไม่ใช่ใครอ่ะ
โอ้
น่ารัก
Let me prove it to you girl มีแต่เธอที่ฉันจะยอมให้ใจ baby ขอเธออย่าทิ้งกันเลยรักกันเลย
แหละ
เดี๋ยวนี้เขาให้ถุงมือขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ไหม
เออมาละ
อะไรนะ
เออวินเออวิน
อุ้ยพี่ว่าเหมือนใครวี
<laughs> เหรอ
เหมือนวีทรงผมที่เขาเคยคาดผมด้วยอะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยมิวอน
อุ้ย
ไอ้ลืมเขาไปได้ไหม
เฮ้ยก็พอได้อยู่ว้า ดึงเสื้อ
<laughs>
Boyfriend
อ๋อ Can I be your boyfriend แล้วแกล้งลืมยังไง
Yes
อ๋อ
ลืมคนเก่าก่อนลืมคนนั้นไปก่อน
อ๋อโอเค
อ่า
It's only you and me, you ain't gotta worry nothing.
เอ็ด อะ
It's only you and me, champagne and Mister Lovin'. You got my heart on the beat, girl, you got it running. Look, baby, I'm a G, stop that flexing, give me something.
เอ้า
If I said it, I'ma get it, baby, I'ma get it. Should've beat it's hard when they say, yeah, I mean it, let's go.
Let's go.
ช่วยแกล้งทำเป็นลืมทีกับคนที่มันไม่ดี
แกล้งลืม เขาเหมือนหน้าเหมือนพี่ไมค์เหมือนกันนะ
ได้โปรดอย่าทิ้งนี้แค่เธอลองลองลอง
คล้ายๆอ่ะ
I got all that you need
เหมือนไหม
เนาะคล้าย
ลองรักกันดูที
อายา
Cause you're that I need ขอโอกาสได้ไหม please ฉันจะรอรอรอให้เธอมาอยู่ตรงนี้ แกล้งลืมเขาไปได้ไหม มันก็คงไม่ยากเท่าไรถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉันนั้นเป็นยังไง
แอบ ต้องแบบดึงเสื้อ
Can I be your boyfriend? Can I be your
บอยเฟ น
ๆอืม
boyfriend?
ได้ป่ะ
Can I be your boyfriend? Can I be your boy? Can I be your boyfriend?
เออ
What you gonna do, girl? I'm coming your way.
อู้
Baby, come on, I'ma make you feel so alive. Don't stop till you feel it in your heart now. Don't stop till we get it, get it on now. Won't stop till I have you in my arms now.
เออเออเออ น้องแพท ก็คือแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กมาก
Don't stop till we get it ลืมเขาไปได้ไหม
จริง
มันก็คงไม่ยากเท่าไร ถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่ใจว่ารักของฉันนั้นเป็นยังไง Can I be your boyfriend?
เฮ้ยเหมือนชุดในนี้เหมือนกันเนาะวินอะพี่ชุด
Can I be your
เหมือนวิน
<laughs>
boyfriend?
นะ
Can I be your boy?
นี่นี่
Can I be your boyfriend?
Boyfriend
แคนแคนแคน
absolutely yes ค่ะ
Can I be your girlfriend
no
โอ๊ย
<laughs>
แรงฉันถามน้อง
แรงมาก
sorry ค่ะคือสีสันมาก
สุดสุดช่ำช่ำ
เนาะ
ๆใช
เอ็มวี
่
แต่เหมือน
นี้น้องดูน่ารักขึ้นทุกคนเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่เหมือนเหมือนไม่ค่อย
เนาะ
จริง
ไม่ค่อยเต้นโหดเท่าไหร่เนาะแต่อันนี้อันนี้น่ารักจริงแบบที่
โตโตขึ้น เออ
เออ
พี่แอมบอกเนาะ
ไม่เหมือนสมัยเมเดเมเดโอ้โ
แบบ โอ้
อืมอืม
ห
อันนั้น
เต้นยับ
แต่ว่ามีแอบเซ็กซี่นิดนึงแล้วแบบดึงดึง
ถึงแม้เธอไม่ค่อยแน่
เสื้อดึงเสื้อ
จริง
ตอนนี้โชว์ค้างไปแล้วด้วย
<laughs> จริง ค้างไปแล้วค่ะ
<laughs>
อ่ะ
พี่เอาถ้า
ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมา
ระหว่างพี่ซูมาทำไมต้องแกล้งลืมนะ
เออ
ผู้ชายคนนั้นมันแบดเธอช่วยแกล้งลืมผู้ชายแบดแบดคนนั้นได้ไหมและให้ฉันเป็นแบบแฟนของเธอจะได้ไหม
แฟนของเธอเออ
โอ้ โอ้ยแต่ว่าชอบสีอ่ะฉันสีแบบฉูดฉาดมากการแต่งตัวก็ด้วยเนาะน่ารักมาก
เนาะ โอ้โหสีสีชุดน้องแพทก็คือชมพูแบบไม่ใช่ชมพูอันเนี้ยชมพูมันเย็นอะชมพูจีจีดอะไรเงี้ยก็คือ
จริง บานเย็น
น่ารัก
เน้นเน้นเป็นแบบจีจีด
ชมพูตะโกน
อ่ะ
ที่มีหัวน้องน้องนี่น้องไนท์ที่ฉันบอกว่าเหมือนแต่งตัวเหมือนน้องวีอ่ะน่ารักอ่ะ
รู้สึก
แต่
ก็มัน
ชอบชอบชอบสไตล์น้องๆในในในเพลงนี้
เนาะ
แนวน่ารักใช่ไหม
อืม เออมีน่ารักผสมเท่อะ
ฉันว่าสีคือถ้าแบบว่ามองมองถึงพื้นหลังเนาะเพราะว่าพื้นหลังอะเป็นพื้นหลังแบบส้มๆมืดๆอะ มันส้มอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบตรงนั้นก็คือเสริมเสริมในมุมที่ว่าเอ้ยน้องเท่แต่ว่าชุดน้องคือ
อืม
อืม
สดใสไงถูกปะน้องก็คือแบบ
อืม
ใช่
ตัวน้องอะสดใสมากอะไรอย่างงี้มันจะมันจะต่างเหมือนกับเหมือนตอนนั้นนะที่เคยดูโลเลอะสมัยโลเลอะอันนั้นคือฉากมันสว่างแล้ววันนี้ก็คือโชว์แบบสดใสแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบ
อืมอืม เออ อืม
อืม
นัวนัวผสมผสมกัน
เออ มันคนละสดใสเนาะเคแฟนคลับเขินเลยนะฟังเพลงนี้เนาะ Can I be your
จริง
จริง
boyfriend เนาะ
คิดว่าคนน่าจะตอบ yes กันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองอะเวลาดูเอ็ม
มีใครตอบ no ไหม
วี อะ
จริง
มึงว่า
จังหวะเต้นก็แรงอยู่นะว่าไป
Can I be your boy? Can I be your boyfriend?
เออท่อนสุดท้ายเนาะ
แต่แต่รู้สึกว่าเหมือน
ชัด
เออ
ที่เคยบอกเนาะเพลงนู้นอะโอ้โหเต้นไม่ได้เลยอันนี้แบบพอได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออเรียนรู้เร็วเรื่องแบบเนี้ย
จริง
ยินดีพร้อมที่จะเปิดรับการเรียนรู้ค่ะ
ต้องแล้วป่ะ TikTok
จริงค่ะพอเต้นจริงกับเต้นไม่ได้นะ
อุ๊ย เขินเลยอันนั้น
จริงไม่ไป
จริง
มันไม่ลงจังหวะ
ไม่ลงจังหวะ
ไป
เนาะ
เลย
ขอเพลงต่อไปเอาแต่มืออย่างเดียวได้ไหมขายแบบยืนตายไปเลยอะขาตายไปเลยแล้วก็เอามืออย่างเดียว
มือ
แบบเรา
มือนี่ไม่นับนิ้วนะนิ้วไม่เกี่ยวนะ
จริง ใช่มืออย่างเดียวค่ะ แบบพึบพึบอะไรเงี้ย
อย่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามนะคะของน้องๆ ATLAS ในเพลงที่ชื่อว่าแกล้งลืมนะคะ
การแรงลืม
Boyfriend อ่า
แก แกลง
ใครอยากเป็น Girlfriend นะคะอย่าลืมไปติดตามน้องๆกันได้ค่ะ เอ็ม วี น่ารักมาก
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะทั้งสี่ช่องทางเลยโดยเฉพาะ Facebook กับไม่ใช่ Facebook YouTube กับ TikTok นะไปดูนะพวกเราอัปเดตบ่อยๆใช่
YouTube TikTok
ค่ะ
แต่เราก็มีช่องทาง
ใช่
Twitter แล้วก็ช่องทางของ Facebook เช่นกันนะจ๊ะ
Facebook สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไปเจอพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย